นี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นกลางสนามแข่งระดับโลกณซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษ และเบื้องหลังความสำเร็จนั้น ก็คือชื่อของนักแข่งหนุ่ม เติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์วัยเพียง สิบเก้า ปี ที่สร้างชื่อเป็นคนไทยคนแรก ที่คว้าชัยในรายการ FIA Formula ทรี Championship ได้สำเร็จ ในรอบ Sprint Race ของสุดสัปดาห์ เติ้นออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole ด้วยการ qualify อันดับ สิบสอง และพลิกใช้กติกา Reverse Grid ได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ต้องเจอการไล่บี้จากคู่แข่งระดับหัวแถว แต่เติ้นยังคงนิ่ง เยือกเย็น และขับได้อย่างมั่นใจ ก่อนทะยานผ่านเส้นชัยเป็นคันแรก พร้อมปลดล็อกชัยชนะระดับนานาชาติครั้งประวัติศาสตร์ เติ้นเปิดใจหลังจบการแข่งขันว่า นี่เป็นชัยชนะที่พิเศษสุดๆสำหรับผมและประเทศไทย ผมจะเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงธงตราหมากรุกเท่านั้น แต่มันคือแรงบันดาลใจครั้งยิ่งใหญ่ให้กับเยาวชนไทย ที่มีฝันอยากก้าวสู่เวทีระดับโลกในกีฬามอเตอร์สปอร์ต ขอแสดงความยินดีกับเติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์นักแข่งไทย ผู้ปลุกพลังธงไตรรงค์ให้โบกสะบัดในสนามแข่งระดับโลกอีกครั้ง